สวัสดีเพื่อนๆที่ชื่นชอบเตาชีวมวล คลิปนี้มาแนะนำวิธีจุดเตาชีวมวล จะจุดอย่างไร จุดด้วยเชื้อเพลิงอะไร ไปรับชมกันเลยครับ เตาชีวมวลพลังงาน0บาทนี้ต้องออกตัวไว้ก่อนว่าผมไม่ได้เป็นคนทำขึ้นมาเอง ผมได้สั่งซื้อมาจากช่องสวนผักหลังบ้าน ไปเห็นรีวิวในช่องสวนผักหลังบ้านก็เลยถูกใจมาก เลยสั่งซื้อมาใช้ ก็ใช้ได้งานได้ดีมาก ถูกใจมาก ตัวเตาทำจากสแตนเลสอย่างดี มีหูหิ้ว ได้ทดลองใช้แล้วใช้งานได้ดีมาก ไฟแรง ใช้ฟืนน้อย ประหยัดมาก ตัวเตาทำจากสแตนเลสอย่างดีใช้งานกันยาวๆ วันนี้เลยมาสาธิตวิธีการจุดเตาชีวมวล ฟืนที่ใช้ก็คือเป็นกิ่งไม้แห้ง นำมาตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆ พอที่จะลงไปในเตาได้ ส่วนฝาเล็กๆที่เห็นเอาไว้ใส่แอลกอฮอล์เพื่อเป็นการเริ่มต้นในการจุดไฟ ส่วนเชื้อเพลิงในการเริ่มต้นจุดไฟนั้นเราจะใช้กิ่งไม้ขนาดเล็ก เชื้อเพลิงเริ่มต้นในการจุดเตาเราจะใช้กิ่งไม้ขนาดเล็กใส่ลงไปในเตาพอประมาณ ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป จากนั้นจะใช้เจลแอลกอฮอล์เป็นตัวจุดไฟ ที่ใช้เจลแอลกอฮอล์ก็เพราะว่าเหลือใช้จากโควิดเยอะมาก ลองเอามาจุดไฟดูก็จุดไฟได้ดีมาก ข้อดีของเจลแอลกอฮอล์คือพกง่ายสะดวกไม่เลอะเทอะ สามารถพกไปใช้จุดไฟได้สะดวกมาก ในการจุดไฟครั้งนี้เราจะใช้แท่งแมกนีเซียมในการจุดไฟโดยการขูดให้เกิดสะเก็ดไฟลงไปในเจลแอลกอฮอล์ ตอนนี้เจลแอลกอฮอล์น่าจะติดไฟแล้ว จากนั้นเราก็ยกเตามาค่อมไฟที่ติดเจลแอลกอฮอล์ ในการจุดเตาครั้งแรกอาจจะมีควันเล็กน้อย ขึ้นอยู่กับฟืนที่เราใส่ไปในครั้งแรก ถ้าเราใส่เยอะ ควันจะเยอะ แต่ถ้าเราใส่พอประมาณไม่มากไม่น้อย ควันก็จะออกมานิดหน่อย ตอนนี้ฟืนในเตาเริ่มติดไฟแล้ว มีควันออกมานิดหน่อย ถ้าเตาทำงานได้สมบูรณ์ สักพักหนึ่งก็จะมีเปลวไฟขึ้นมา ควันเริ่มน้อยลงแสดงว่าจะเริ่มมีเปลวไฟแล้ว เริ่มมีเปลวไฟขึ้นมาแล้ว พอไฟติดสมบูรณ์ควันก็จะหายไป เริ่มมีการเผาไหม้ได้อย่างสมบูรณ์ เปลวไฟจะเริ่มมากขึ้น ควันจะน้อยลงเรื่อยๆ ตอนนี้คือรอให้ไฟติดสมบูรณ์ก่อนเตาเริ่มทำงานได้สมบูรณ์แบบแล้ว เปลวไฟลุกโชยสวยงามมาก พอมีเปลวไฟลุกขึ้นมา เราก็จะเริ่มใส่ฟืนขนาดใหญ่ลงไป 1-2 ชิ้น จากนั้นก็เริ่มทยอยใส่ฟืนทีละชิ้น เพื่อรักษาระดับไฟแนะนำว่าอย่าใส่ฟืนมากจนเกินไป เพราะว่าอาจจะทำให้ไฟดับได้ ควรใส่ทีละ 1-2 ชิ้นเพื่อรักษาระดับไฟ ตอนนี้ฟืนที่เราใส่เข้าไปใหม่ก็เริ่มเผาไหม้เปลวไฟจะเหมือนเตาแก๊สเลย ฟืนที่ใส่เข้าไปเริ่มเผาไหม้อย่างสมบูรณ์ จะเห็นเปลวไฟ ลุกโชนขึ้นมา จากนั้นเราก็ใส่ฟืนเข้าไป เพื่อรักษาระดับไฟ ตอนนี้ไฟลุกอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว จะสังเกตว่ามีเปลวไฟออกมาจากรูของ เตา เหมือนเตาแก๊สมาก สังเกตว่าจะมีไฟออกมาจากรูข้างๆเตา เปลวไฟแรงมาก พอไฟลดระดับลงเราก็พยายาม ใส่ฟืนเข้าไปเพื่อรักษาระดับไฟ ตอนนี้ไฟลุกอย่างสมบูรณ์แบบมาก ไม่มีควัน ไฟลุกดีมาก อันนี้จะซูมเข้าไป ในเตาให้ดูว่าไฟแรงขนาดไหน เปลวไฟสวยงามมาก พอไฟลดระดับลงเราก็ใส่ฟืนเพื่อรักษาระดับไฟ ตอนเราจะทำอาหารเราจะต้องรักษาระดับไฟโดยการเติมฟืนเข้าไปทีละชิ้น เพื่อให้ไฟ แรงตลอดเวลา ไฟติดแรงมาก เปลวไฟสวยงามมาก พอไฟลดระดับเราก็เตรียมฟืนมาใส่ จุดเด่นของเตาชีวมวลตัวนี้ก็คือรางที่ใส่ฟืนสะดวกมาก ถ้าเราเอาหม้อมาตั้งไว้บนเตา เราก็ยังมีช่องที่จะใส่ฟืนเข้าไปได้ง่ายมาก สะดวกมาก ฟืนที่เราใส่ลงไปเมื่อกี้ก็เริ่มเผาไหม้ ไฟก็จะกลับมาแรงเหมือนเดิม เตาชีวมวลตัวนี้อีกชื่อหนึ่งของเตาที่เรียกก็คือเตายีราฟ ซึ่งรางที่ใส่ฟืนนี้จะเป็นส่วนหางของยีราฟ ส่วนของตัวเตายีราฟ ส่วนอีกส่วนหนึ่งทางผู้ผลิตกำลังผลิตอยู่ ถ้าเสร็จพร้อมขายเมื่อไหร่ก็คงจะได้อุดหนุนกันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าได้เตามาครบเซตเราก็จะสามารถปิ้งย่างบนเตาได้ สะดวกไปอีกขั้นหนึ่ง สังเกตได้ว่าฟืนที่เราใส่ไป1ชิ้นนั้น ให้พลังงานได้ยาวนานพอสมควร ก่อนที่เปลวไฟจะลดลงเราจะใส่ฟืนชิ้นนี้เป็นชิ้นสุดท้าย แล้วเราจะรอดูว่าถ้าเราใส่ฟืนชิ้นนี้ไปแล้ว ไฟจะลุกขึ้นมาได้ขนาดไหน จากนั้นจะรอดูว่าเตาจะดับไปตอนไหน ฟืนที่ใส่ลงไปเริ่มติดไฟแล้ว เราจะมาดูกันว่าจะได้เปลวไฟนี้ได้นานแค่ไหน ปกติแล้วเตาตัวนี้ไม่ค่อยได้จุด เพราะว่าอาศัยอยู่ในกรุงเทพอยู่ในคอนโด จะไม่สามารถจุดเตาอย่างนี้ได้เลย จะได้จุดสักครั้งก็ตอนที่ออกไปต่างจังหวัด แต่ถ้าใครมีเตานี้แล้วอยู่ต่างจังหวัดสามารถจุดได้ทุกวัน ก็จะดีมาก เพราะว่าจะช่วยประหยัดค่าแก๊สไปได้เยอะเลย โดยที่เราไม่ต้องใช้แก๊ส เราจะใช้ฟืนขนาดเล็กๆ มาทำการจุดเตา ทำให้ประหยัดได้เยอะมาก เรียกได้ว่าซื้อเตาครั้งเดียวใช้กันไปยาวๆนานๆ เพราะว่าเตานี้ทำจากสแตนเลสด้วย ถ้าทำจากเหล็ก ใช้ไปสักพักมันจะเริ่มผุ แต่ว่าเตานี้ทำจากสแตนเลสก็เลยใช้กันได้ยาวๆ เตาขนาดกำลังดีสามารถพกติดรถไปได้ทุกที่ จะใช้งานก็หาฟืนแถวๆนั้นมา ใส่เตาเป็นเชื้อเพลิง ใช้ทำอาหารทำกับข้าวได้ ประหยัด ไม่ต้องพกแก๊สกระป๋อง เพราะว่าแก๊สกระป๋องพกในรถบางทีรถร้อนๆแล้วมันระเบิด อันนี้เราพกแค่เตาไปแล้วฟืนเราไปหาเอาข้างหน้า มีคลิปเก่าที่ใช้หม้อสนามหุงข้าวพร้อมกับทำต้มยำไปในตัว ก็ใช้เตานี้เป็น พลังงานในการทำอาหาร สามารถที่จะกลับไปดูคลิปเก่าได้ ถึงตอนนี้แล้วฟืนที่เราใส่เข้าไปก็ยังสามารถให้พลังงานออกมา ไฟก็แรงพอสมควร สังเกตว่าใส่ฟืนไปแค่1ชิ้นก็สามารถให้พลังงานได้ค่อนข้างยาวนาน เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราทำกับข้าว1ครั้งเราก็ใช้ฟืนไม่มากในการทำอาหาร สามารถใช้ได้ แทนเตาแก๊สสะดวกมากๆเลย ถ้าเราไม่ต้องการใส่ฟืนบ่อยๆเราก็หาฟืนชิ้นใหญ่ ใส่เข้าไปในเตาตอนที่ไฟลุก ฟืนชิ้นใหญ่ก็จะให้พลังงานยาวนานกว่าฟืนชิ้นเล็กๆ โดยที่เราไม่ต้องไปใส่ฟืนบ่อยๆ ฟืน1ชิ้นสังเกตว่าได้พลังไฟนานพอสมควร ตอนนี้ไฟเริ่มลดลง ไฟเริ่มจะดับลงแล้ว กำลังจะดับแล้ว ตอนนี้ไฟน่าจะดับแล้ว ในเตาก็จะเป็นถ่านแดงๆอยู่ ก็จะได้พลังงานความร้อนอีก สักพักหนึ่ง นานพอสมควร เตาชีวมวลนี้จะทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ แล้วก็จะเผาไหม้ ได้หมดจด เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า จะเหลือฟืนในเตามากแค่ไหน ที่ยังไม่ถูกเผาไหม้ ตอนนี้ในเตาก็เป็นถ่านแดงๆ เราก็จะรอจนกว่ามันจะดับลง ตอนนี้ไฟดับสนิท จะสังเกตเห็นขี้เถ้าอยู่ในเตา เราก็จะรอให้เตาเย็นลง ตอนนี้เตาเย็นลงแล้ว เราจะลองเท จะเหลือเศษฟืนมากน้อยแค่ไหนที่ยังไม่เผาไหม้ ลองเทออกดูก็เหลือแต่ขี้เถ้าไม่เหลือฟืนที่ไม่เผาไหม้เลย แสดงว่าเตาเผาไหม้ได้อย่างหมดจด เดี๋ยวเราก็จะมาทำความสะอาดเตากัน แล้วก็จะมาดูว่าขี้เถ้าเป็นผงละเอียดแค่ไหนมาดูขี้เถ้ากันว่าเป็นผงละเอียดแค่ไหน สังเกตว่าการเผาไหม้สมบูรณ์มาก ขี้เถ้าเป็นผงละเอียดมาก แทบไม่เหลือฟืนที่ไม่เผาไหม้เลย ลองเอามือจับบี้ดูก็จะพบว่าขี้เถ้าเป็นผงละเอียดมาก เผาไหม้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ผงขี้เถ้าที่เหลือเราสามารถเอาไปทำเป็นน้ำด่างได้ โดยการละลายในน้ำแล้วทิ้งไว้สักประมาณ 1-2 เดือน จากนั้นเราก็ตักน้ำส่วนที่ใสมาใช้ซักล้างแทนผงซักฟอกได้ จะสังเกตว่าหลังจากการเผาไหม้ตัวเตาก็ยังมีความเงางามอยู่ ถ้าเราอยากให้เงามากกว่านี้ เราก็สามารถที่จะทำความสะอาดโดยการขัดเงาให้กับเตา เตาก็จะกลับมาเงางามได้เหมือนเดิม ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป ยังไงก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ